สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์บลูเชลซี เจ้าถิ่นเตรียมพิธีรับถ้วยแชมป์ที่รอคอยมา สามสิบ ปีครับ แน่นอนว่าเจอร์เกนคล็อปจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน สามประสานแนวรุก มาเน่ ฟิมิโน ซาร่าอยู่กันครบ อย่างไรก็ตามผลงาน สอง นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใคร เจอกับเชลซีครับที่ชนะมา สอง นัดรวด และเรียกความมั่นใจครับ หลังจากที่ผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเกมนี้พวกเขาต้องการ สาม แต้ม เพื่อรักษาอันดับ สาม ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ แนวรุกจัดครบครับ วิลเลียนนะครับ คริสเตียน พูลิซิช เมสันเมาส์ และก็โอลิเวียชิลู และสถิติที่น่าสนใจครับ เชลซีครับ บุกมาเยือนแอนฟิลด์ เก้า ใน สิบ นัดหลังสุดไม่เคยแพ้เลยครับ และเกมนี้ครับ ผมมั่นใจว่าเชลซีจะบุกมาเก็บแต้มในถิ่นแอนฟิลด์ครับ เพื่อทำให้งานเลี้ยงฉลองกร่อยอย่างแน่นอนครับ ผมมั่นใจเชลซี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว